มีคำถามน้องๆหลายคนเนาะที่ถามกันเข้ามาว่า อ้ายเอ้ยเนาะสิถอนเฮ็ดวิธีใดแน่เนาะข้อแรกแล้วเนาะคำถามที่ถามเนาะคือข้าพเจ้าเคยเฮ็ดคลิปอธิบายช่องก่อนเนาะหนึ่งตอนนี้เรายังถอนบ่ได้น้องๆเนาะอ่าอยากจะถามว่าน้องๆมีเหรียญ Bitcoin Legen นี่หลายปานใดเนาะอย่าโฟกัสเนาะเรื่องเงินนี่ถ้าเรายังบ่ได้มีหลายเนาะอ่าถามไปก็บ่มีประโยชน์เนาะถ้าอยากจะได้ก็คือขุดเนาะวันที่เขาเปิดให้เฮาถอนก็คือวันที่สิบห้าของเดือนห้าเดือนจะมานี้เนาะอันนี้คือเป็นคำถามยอดฮิตที่ถามกันตลอดเนาะคำถามที่สองเนาะเอิ้นว่าเฮาคือบ่สามารถเบิ่งเอ่อเงินเป็น ยู เอส อยู่นี่ได้เนาะไปที่สามขีดด้านเทิงเนาะถ้าท่านใดบ่มีเนาะเกิดขึ้นมาหน้านี้แล้วมันบ่ขึ้นเนาะคือข้าพเจ้าเองเนาะได้อธิบายว่าอ่าช่วงนี้มันอยู่ช่วงในการปรับปรุงเนาะบ่แม่นอ่าบ่ให้จ่ายบ่แม่นว่าบ่จ่ายก็คือยังบ่ฮอดกำหนดเนาะช่วงนี้ยังเป็นการปรับปรุงระบบถ้าบ่ขึ้นก็บ่ต้องเอ่อกังวลและถามว่าเนาะมื้อใดเขาสิเปิดเนาะคืออยากจะบอกตรงๆเนาะเอาเวลาคำถามพวกนี้เนาะไปขุดจะบ่ดีกว่าบ่เนาะเข้าใจว่าเป็นคำถามที่หลายคนเนาะสงสัยเนาะอยากจะรู้แต่เรื่องบางเรื่องข้าพเจ้าเองก็บ่แม่นเจ้าของระบบเนาะก็คือมาอัปเดตให้สำหรับอ่าที่มันอัปเดตมาให้เราจึงมาแจ้งต่อได้เนาะอันนี้คือถ้าคนก่อนเนาะสมัครอ่าหลังเดือนที่ผ่านมาลงไปเนาะเดือนสองเดือนที่ผ่านมามันจะขึ้นเนาะแต่ถ้าเป็นคนใหม่เนาะสมัครแล้วบ่ขึ้นก็บ่ต้องเป็นห่วงเนาะก็คือขุดมันก็ให้ยังให้ปกติอยู่เนาะก็มันให้เนาะหนึ่ง บี ซี แอล เนาะอ่าหนึ่ง บี ซี แอล มันเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์เนาะแต่อยู่ในกระดานเทรดแท้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เนาะอันนี้คือยังเรทต่ำอยู่เพราะฉะนั้นเนาะหลังจากนี้เนาะคำถามอ่าที่สามเนาะที่ถามกันเข้ามาหลายอีหลีเนาะว่าเฮามี บี ซี แอล นี่ถอนเข้ามาเป็นกีบได้บ่ถ้าเฮาบ่ได้เข้ากระดาน L Bank คือถอนเป็นกีบบ่ได้เนาะแล้วมีสกุลใดแด่ที่ถอนได้เนาะอันนี้คือเป็นคำถามยอดฮิตเนาะข้าพเจ้าว่านี่หมายที่หน้ากระเป๋านี่เนาะอ่าตัวที่สองนะอยู่ในนี้เนาะถ้าเฮาบ่ได้เพิ่มมันจะบ่ขึ้นอ่าแต่ถ้าว่าเพิ่มเนาะมันจะมีอยู่สี่กระเป๋าเนาะหนึ่งก็จะมีกระดาน บี ซี แอล ข้อที่สองจะเป็นอ่า Ethereum เนาะ Bitcoin แล้วก็ ยู เอส ดี ที เนาะถ้าว่ามันบ่ขึ้นเฮาก็กดคำว่าเอ่อ plus to make new wallet ตัวนี้เนาะกดเข้าไปเนาะอ่ะแล้วจะเพิ่มมันจะมีอยู่สี่กระเป๋าในการถอนเนาะโอเคเนาะ ຫຼັງຈາກນີ້ເນາະ ຄືການຖອນຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ແນະນຳໄປແລ້ວເນາະ ໂອເຄເນາະ ອັນນີ້ຄືອ່າຄຳຖາມທີສີ່ເນາະ ວ່າຖອນເປັນເງິນກີບໄດ້ບໍ່ເນາະ ທຳອິດເລີຍເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າແນະນຳໄປຕິດຕັ້ງເນາະ ອ່າ ກະດານ L Bank ນີ້ກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າ New ອ່າ L Bank ເນາະ ທີ່ເຮົາສາມາດຖອນເຂົ້າໄປໄດ້ ແລ້ວຄົນອື່ນເນາະຖາມກັນເຂົ້າມາຫຼາຍອີ່ຫຼີວ່າ ເອ ໃສ່ກະດານອື່ນໄດ້ບໍ່ເນາະ ອັນນີ້ຄືຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ຮັບຮອງເນາະວ່າມັນຈະໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ເນາະ ແຕ່ທີ່ແນ່ໆກໍຄືຢາກແນະນຳໃຫ້ໄປຕິດຕັ້ງກະດານ L Bank ກ່ອນ ກະດານ L Bank ແມ່ນຫຍັງ ກະດານ L Bank ກໍຄ້າຍຄືກັບກະດານທົ່ວໄປ ເຊັ່ນຈະເປັນອ່າອ່າ Binance ເນາະ ຈະເປັນກະດານ Binance ຫຼືກະດານ Huobi ຫຼືກະດານອື່ນໆເນາະ ມັນກໍຄ້າຍດຽວກັນເບິດເນາະ ຫຼັງຈາກມາໜ້ານີ້ເນາະ ຖ້າເຮົາຕ້ອງການຢາກຈະຮູ້ວ່າ rate ຫຼືວ່າລາຄາຂອງອ່າ B C L ນີ້ເທົ່າໃດເນາະ ທ່ານສາມາດກົດຄຳວ່າຄົ້ນຫານີ້ເລີຍເນາະ ອ່ະ ກົດຄຳວ່າຄົ້ນຫານີ້ ຫຼາຍສະກຸນເດ້ເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນແຕ່ອ່າຫຼຽນ L Bank Bitcoin Ethereum ມັນມີໝົດທຸກຫຼຽນເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ກະດານກໍເປັນກະດານໃຫຍ່ກະດານໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຕໍ່ໄປເຮົາອາດຈະໄດ້ມາໃຊ້ບໍລິການກະດານນີ້ເນາະ ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຄີຍ search ເນາະ ມັນຈະເປັນ B C L ເນາະ U S D T ເນາະ ອ່າ ອັນນີ້ເຮົາຈະມາເບິ່ງ rate ເນາະ ອັນນີ້ຄືມັນເຂົ້າກະດານຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອັນນີ້ເຫັນບໍ່ ມີຄົນມີການຊື້ຂາຍແລ້ວເນາະ ເມື່ອວານຍັງຢູ່ໃນສູນຈຸດໜຶ່ງສາມ ມື້ນີ້ ສູນຈຸດໜຶ່ງໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່ ໂຕສີແດງເນາະ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນລາຄາຕົວຈິງເນາະໃນກະດານເທຣດເນາະ ແລ້ວອ່າຄຳຖາມທີສີ່ເນາະທີ່ຂ້າພະເຈົ້າອາຈະຕອບກໍຄືທຸກທ່ານເນາະວ່າຖອນເປັນເງິນກີບໄດ້ບໍ່ Bitcoin Legen ເນາະ ຈະຖອນເປັນ U S D T ກໍໄດ້ Bitcoin ກໍໄດ້ເນາະ ເຂົ້າມາຢູ່ໃນກະດານນີ້ໃສ່ໃນການຊື້ຂາຍບໍ່ເປັນ ອັນນີ້ຄືແນະນຳເນາະ ໄປທີ່ຄຳວ່າ buy crypto ตัวนี้เนาะ ມັນຈະເປັນຮູບບັດ ເຮົາສາມາດເລືອກໄດ້ເລີຍເນາະ ສາມາດເລືອກໄດ້ເລີຍ ຢູ່ໃນນີ້ເນາະ ເອີ້ນວ່າເນາະ ຢູ່ນີ້ I want to buy ອັນນີ້ຄືເຮົາຊື້ເນາະ ແຕ່ຖ້າວ່າເຮົາຢາກຈະຂາຍເນາະ ອ່ະ ຖ້າເຮົາຢາກຈະຂາຍເນາະ ກໍໃສ່ອ່າ sell ตัวนี้เนาะ ເຫັນບໍ່ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າອ່າແນະນຳເນາະ ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາຕ້ອງການຢາກຈະອ່າຂາຍເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ ຈະຂາຍຫຼືຈະຊື້ກໍດີເນາະ ມັນຈະມີຢູ່ສອງອັນ ເຂົ້າໄປທີ່ຄຳວ່າ I will spend ເນາະ ກໍຄືກົດ U S ຢູ່ໃນນີ້ເນາະ ເປັນການເລືອກເອີ້ນວ່າສະກຸນເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນເນາະ ກໍວ່າໂໝດຂອງ payment ตัวนี้เนาะ ອ່ະ ກົດໄປນີ້ເລີຍ ອໍ ຢູ່ໃນນີ້ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າບອກເລີຍເນາະ ລາວເຮົາກໍເປັນໜຶ່ງໃນນັ້ນເນາະ ຖ້າສາມາດຢາກຈະໄດ້ເປັນກີບໄດ້ເນາະ ມັນຈະມີ Visa Mastercard ເນາະ ເນື່ອງຈາກລາວເຮົາກໍເປີດນີ້ເອີໃສ່ Mastercard ແລ້ວເນາະ ເຮົາສາມາດມີການຊື້ຂາຍຢູ່ໃນນີ້ກັນໄດ້ແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ຄືສຳລັບນ້ອງໆເນາະທີ່ມີຄຳຖາມຢາກຈະຮູ້ຂໍ້ມູນຕ່າງໆເນາະ ຄວນຈະສຶກສາໄວ້ເນາະ ເພາະສະນັ້ນເນາະ ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍມາແນະນຳເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນ E P ທີ່ສາມເນາະ ກໍຖ້າທ່ານໃດຄິດວ່າມີປະໂຫຍດເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ເພື່ອເປັນແຮງໃຈເນາະ ສຸດທ້າຍນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຕ້ອງກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ຂໍຂອບໃຈ.